จะมีสุภาพบุรุษแห่งพระเจ้าสักกี่คนเมื่อพบไม่เห็นอิมามฮูเซนจึงออกจากบ้านของอัลลอฮ์ และปล่อยให้บรรดาฮัจญีนั้นตะวาฟบ้านของอัลลอฮ์ แต่อิมามฮูเซนมุ่งสู่กัรบะลาเพื่อตะวาฟอัลลอฮ์ ฮัจญ์คือการตะวาฟบ้านของอัลลอฮ์แต่กัรบะลาตะวาฟอัลลอฮ์ เพราะมุ่งสู่จุดสูงสุดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวัง และดูที่ว่ามีใครจะตอบรับคำเรียกร้อง นั้นในยุคของท่านในวันอาชูรอ คนที่ตอบลับบัยกยาฮุเซนนั้นหมดแล้ว แต่อิหม่ามฮูเซนยังคงเรียกร้องต่อไป เพื่อให้มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยทุกแผ่นดินในโลกนี้ ใครก็ตามแต่ เมื่อได้รับทราบข่าวเมื่อรู้ถึงสิ่งนี้เมื่อมีจิตวิญญาณก็จะได้ตอบรับลับบัยกยาฮุเซนเราคือผู้สานต่อเราคือผู้ที่ตอบลับบัยให้กับท่าน และจริงๆแล้ว ทุกยุคทุกสมัยบรรดาอาเลมอุลามะ จำนวนหนึ่งก็ลับบัยกยาฮุเซน ตลอดเส้นทางตั้งแต่วันอาชูรอการต่อสู้การพลีในลักษณะของการพลีชีพ ในลักษณะมุ่งสู่ความตายในลักษณะการเลือกที่จะเป็นชะฮีดแบบ 100% ได้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์กัรบะลา อุลามะทุกยุคทุกสมัย เพียงแต่บางครั้ง การตอบรับยังไม่สมบูรณ์ทั้งหมด อาจจะมีคนกลุ่มเล็กๆอุลามะท่านหนึ่งแล้วก็คนส่วนมากไม่ได้ตอบรับอุลามะเหล่านั้นก็กลายเป็นชะฮีด การตอบรับที่ไม่สมบูรณ์ในโครงสร้าง และบางยุคบางสมัยการตอบรับคำเรียกร้องของอิหม่ามฮูเซนอะลัยฮิสสลามนั้นสมบูรณ์ มันก็เกิด การปฏิวัติอิสลามในอิหร่าน การปฏิวัติอิสลามในอิหร่านคือการตอบรับเสียงเรียกร้องของอิหม่ามฮูเซน อิหม่ามโคมินีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยคือผู้ กล่าวคนแรกว่าละบัยกะยาฮุเซน การปฏิวัติอิสลามในอิหร่านเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ได้ผลมาจากการปฏิวัติแห่งกัรบะลา เรื่องราวทั้งหมดของการปฏิวัติอันนี้ยืนยัน อิหม่ามโคเมนีได้ประกาศอยู่เสมอๆว่าผู้หญิงของเราจะต้องเป็นเหมือนไซนับ ผู้ชายของเราจะต้องเป็นอย่างฮุเซน เราจึงจะมีชัยเราจึงสามารถที่จะสถาปนารัฐอิสลามขึ้นมาได้ รัฐแห่งอะห์ลุลเบต เพื่อจะเป็นฐานรองรับการมาอันยิ่งใหญ่ ของวันฟัจร และหลักฐานหนึ่งที่พิสูจน์ ได้อย่างสมบูรณ์ ว่าขบวนการปฏิวัติในอิหร่านคือขบวนการตอบรับเสียงเรียกร้องของอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ก็คือคำประกาศอันยิ่งใหญ่อันหนึ่งของอิหม่ามโคเมนีแล้วพลิกสถานการณ์การปฏิวัติไปสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เมื่อการปฏิวัติในอิหร่านสู่ถึงไคลแม็กซ์สูงสุดประชาชนเกือบทั้งประเทศลุกฮือ ชาก็ใช้นโยบายแห่งการปราบปรามอย่างเด็ดขาดอย่างโหดเหี้ยม ตามวิถีทางของยะซีดตามวิถีทางของฟิรอูนประชาชนถูกยิงอยู่ข้างถนนเป็นจำนวนมากรถถังวิ่งทางประตูหน้าบ้านออกทางประตูหลังบ้านทุกเมืองในอิหร่าน และเหตุการณ์นั้นเกิดในช่วงเดือนมุฮัรรอมพอดีกลางๆของเดือนมุฮัรรอม อุลามะจำนวนมากเข้าไปหาอิหม่ามโคเมนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยและบอกว่าอิหม่ามโคเมนีหยุดก่อนตอนนี้ถ้าเราไม่หยุดคนตายทั้งประเทศแน่นอน การกดดัน ของผู้รู้จำนวนหนึ่งของสาวกของอิหม่ามเองของสหายของอิหม่ามเอง ผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดผู้ที่เห็นเหตุการณ์นี้เป็นคนเล่าเองว่าเมื่อ ความตระหนกความตื่นกลัวเพราะว่าโหดเหี้ยมจริงๆพี่น้องเรียกว่าคนตาย 200,000 กว่าคน ไม่ใช่ฆ่าแบบธรรมดาไม่ใช่ อิหม่ามคอเมนีขอตัวแป๊บหนึ่งเข้าไปละหมาด2 รักอะห์ในห้อง และบุคคลที่เล่าเรื่องนี้บอกว่าได้เห็นนูรได้เห็นแสงอันหนึ่งอยู่ในห้องนั้น ตอน เมื่ออิหม่ามละหมาดเสร็จและแสงนั้นได้หายไป เมื่ออิหม่ามโคเมนีออกมาก็สั่งให้เขียนประกาศให้กับประชาชนอิหร่านทั่วทั้งประเทศว่านี่คือคำประกาศของฉันว่า มุฮัรรอมและซอฟัตคือเดือนที่ เลือดมีชัยเหนือคมดาบ มุฮัรรอมและซอฟาต คือเดือนที่เลือดมีชัยเหนือคมดาบ คำเดียวเท่านั้น คำเดียวเท่านั้นที่มาจากกัรบะลา เมื่อคนอิหร่านทั้งประเทศ ที่อยู่กับฝ่ายปฏิวัติได้ยินคำนี้ออกมาหมดทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกสาวทั้งเด็กเล็กทั้งอาลีอัสกัดทั้งไซนับทั้งโรกายะทั้งสุไกนาทั้งซุเฮทั้งฮะบิบทุกคนออกมาหมด ต้องการจะบอกเห็นว่าออกมาในรูปลักษณะนี้เมื่อก่อนเฉพาะเยาวชนนิสิตนักศึกษานักปฏิวัติที่เป็นผู้ชายเป็นเสียส่วนมาก แต่หลังจากคำประกาศนี้บอกว่ามุฮัรรอมและซอฟัตคือเดือนที่เลือดมีชัยเหนือคมดาบ ทั้งหมดหญิงอิหร่านพลิกผันตัวเองกลายเป็นวีรชนแห่งกัรบะลาเป็นทั้งวีรบุรุษและเป็นทั้งวีรสตรีบุคคลที่มีลูกเล็กๆเหมือนอาลีอัสคัดก็เอาลูกออกมาบุคคลที่มีลูกผู้หญิงเล็กๆเหมือนโรกายะเหมือนไซนับเหมือนสุไกนาก็เอาออกมาทั้งหมด คนแก่ๆแห่งอิหร่านเหมือนกับซุเฮดเหมือนกับอาบีบก็ออกมา ชาต้องหนีออกจากประเทศอิหร่าน นี่คือผลของลับบัยกะยาฮุเซน ที่บอกว่านี่คือ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของอิสลาม และสมแล้วที่อัลลอฮฺสาบานวัลลยาลิลอัชร แล้วอีกครั้งหนึ่ง มันมีเกิดมากแต่ของยกตัวอย่างสองครั้งเพราะมันเป็นเหตุการณ์ร่วมยุคร่วมสมัยของพวกเราและก็เข้าใจง่าย ก็คือเหตุการณ์ในเลบานอน เหตุการณ์ในเลบานอนเกิดขึ้นกับชีอะห์ อิสราเอลกองทัพอิสราเอลเข้าบุกยึดภาคใต้ของเลบานอน เพราะมันเป็นดินแดนของชีอะห์ มีเนื้อหามากมายพี่น้องเวลาเรา จำกัด จะทำอย่างไรกับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดในโลก ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดในโลก ศัตรูที่ไม่เคยเกรงกลัวกับกองทัพใดๆและแล้วขบวนการหนึ่งก็เกิดขึ้น ในนามของขบวนการฮิซบุลลอฮ์ ภายใต้การชี้นำของผู้นำคนแรกคือท่านซัยยิดอับบาสอัลมูซาวี นำจิตวิญญาณแห่งกัรบะลา นำเรื่องราวแห่งการพีชีพแห่งกัรบะลาอัดฉีดใส่เยาวชนชีอะห์แห่งเลบานอน จนกระทั่งเกิดนักพลีชีพขึ้นมาเป็นจำนวนมากทุกจุดที่เป็นป้อมตรวจทุกจุดที่เป็นฐานทหารของอิสราเอลในแผ่นดินของชีอะห์ชาวใต้ในเลบานอนนั่นคือจุดสังหารของบรรดานักพลีชีพเหล่านี้ด้วยเวลาอันสั้นอิสราเอลต้องวิ่งออกจากแผ่นดินนั้น ทำไม เมื่อคนชีอะห์แห่งเลบานอนบอกว่าลับบัยกะยาฮุเซน จนกระทั่งอิสราเอลจะต้องตัดสิน ที่จะต้องสังหารท่าน ล้อมฆ่าท่านต้องลงทุนที่จะฉีกกฎต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ ส่งเฮลิคอปเตอร์เป็นจำนวน 4-5 ลำปิดกลางถนนปิดซ้ายปิดขวาและยิงถล่มจรวดฮอนั้นใส่รถยนต์เพียงคันเดียวที่ท่านชะฮีดอับบาสมูซาวีนั่งอยู่บนรถพร้อมกับลูกและภรรยา ภรรยาของท่านก็อีกเช่นกัน ก็คือวีรสตรีแห่งกัรบะลา ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ขอดุอาใดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากขอเราว่าขอให้เป็นชะฮีดพร้อมกับสามีของนาง นี่คือภรรยาของอับบาสมุซาวี นี่คือหญิงที่ตอบว่าลับบัยกะยาฮุเซน จนกระทั่งมาถึง ท่านซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์